สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยอง ซึ่งจะมีอยู่สองที่นะคะ สามารถกางเต็นท์หรือเป็นจุดจอดนอนได้ ทั้งสองที่นี้ห่างกันประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเท่านั้น สวนพฤกษศาสตร์บ้านเพ ถือว่าอยู่ในจุดชุมชน อยู่ติดกับสวนสน และห่างออกไป สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลนี้ก็คือสวนพฤกษศาสตร์ระยอง สะพานเสม็ด ที่เรากำลังเห็นตรงนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลซากคง อำเภอแกลง การเดินทาง หากเรามาถึงหาดแม่ลำพึง เราสามารถเลี้ยวเลาะมาทางชายทะเลได้เลย หรือถ้าเราไม่เลาะทางทะเล ก็วิ่งเส้นสุขุมวิทยาวไปตาม จี พี เอส สวนพฤกษศาสตร์ พื้นที่โดยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ โดยเฉพาะเรามาหน้าฝน น้ำจะท่วมพื้นที่กางเต็นท์ เหลือบริเวณขอบขอบ ซึ่งตรงนี้จะมีจุดกางเต็นท์อยู่สองจุด จุดแรกอยู่บริเวณสำนักงาน ที่เราสามารถติดต่อสอบถามและจ่ายค่ากางเต็นท์ที่นี่ ในราคาคนละ ห้าสิบ บาท และหากเราต้องการไฟฟ้า ก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท บริเวณจุดนี้จะอยู่ใกล้ห้องน้ำ ซึ่งจะเป็นห้องน้ำที่แยกชาย มีห้องน้ำคนชราผู้สูงอายุ และก็เป็นห้องน้ำสตรี ในห้องน้ำก็อาบน้ำได้เลย แต่ข้อเสียคือเขาไม่มีที่แขวนเสื้อผ้าให้เรา นี่ตรงนี้เราจะเห็นว่าน้ำมันท่วม และเราก็สามารถขอปลั๊กไฟจากเจ้าหน้าที่ แล้วก็เราจะต้องมีสายพ่วงยาวๆมาด้วยนะคะ ไม่งั้นมันไม่ถึงตรงจุดที่เราอยู่ นี่คือบริเวณที่เราสามารถกางเต็นท์ได้ เราไม่สามารถเดินเข้าไปลึกไปกว่านั้นได้นะคะ ว่าพื้น เพราะว่าพื้นที่มันชุ่มน้ำ เป็นจุดจอดนอนที่อยู่ติดริมน้ำริมบึงทั้งสองจุดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นล้อมรอบไปด้วยน้ำ อากาศเย็นสบาย แล้ววันที่เรามานี่ฝนไม่ตก แต่ก็หนาว คือไม่ต้องเปิดพัดลมเลยตอนนี้เราจะไปอีกจุดหนึ่งเป็นจุดทางเข้าป่าเสม็ดโบราณ และเป็นจุดกางเต็นท์ที่สองของเรานะคะ ซึ่งจุดกางเต็นท์ตรงนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบมากๆ และห้องน้ำอยู่ไกลขอบอกกิจกรรมของที่นี่ก็คือพายเรือ ปั่นจักรยาน ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ และไฮไลท์ของเรานั่นก็คือการพายเรือ ซึ่งจะมีอัตราค่าบริการคือ ถ้าเรานั่งเรือเครื่องที่นั่งได้หกคน ชั่วโมงละหกสิบบาท ถ้าเป็นเรือพายคายักหนึ่งลำนั่งได้สองคนหรือสามคน ชั่วโมงละร้อยบาท ถ้าเราไม่กล้าพายก็จะมีคนพายให้สองร้อยบาท ใช้เวลาพายเรือหนึ่งชั่วโมง มันก็จะได้รอบหนึ่งที่เขากำหนดให้เราพายตามแนวผ้าหรือธงสีส้มที่เขาติดเอาไว้ตามระยะทาง แต่พอเราพายเข้าจริงๆ มันจะใช้ประมาณชั่วโมงครึ่ง และภาพที่เห็นจะสวยงามประทับใจมากสุดจะบรรยาย ช่วงจังหวะที่เรามานี้น้ำจะเยอะมากเป็นพิเศษ และที่นี่ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนนิยมมาท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก <laughs>